อีกหนึ่งเรื่องนะครับ อัปเดตกันหน่อย เดี๋ยวมาลุ้นกัน บี ที เอส จะสร้างประวัติศาสตร์ ที่ผ่านเข้าชิงรางวัล American Music Awards ที่ถือว่าเป็นงานดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของสหรัฐอเมริกานะครับ รางวัลที่ผ่านเข้าไปชิงก็คือ Artist of the Year คุณ เป็นครั้งแรกนะฮะ ถ้าไปแปลเป็นภาษาไทยก็คือรางวัลศิลปินแห่งปี ลุ้นกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่า เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนสดๆ นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี ช่องเรานี่แหละครับ True Vision สามสิบแปด หนึ่งหนึ่งสาม และ สามสามห้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป มาดู rerun rerun นะฮะ สองทุ่มครึ่งในวันเดียวกัน และวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สี่โมงบ่ายสี่นะครับ รวมถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สิบโมงครึ่งครับ